สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Qigong กับ Julie Liu อีกแล้วนะคะ วันนี้ลี่มีชี่กงสี่ท่าที่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มฝึกชี่กงมาฝากค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ และเป็นสี่ท่าที่ง่ายแล้วก็ไม่เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บใดๆเลยล่ะค่ะ ลี่จึงนำมามาฝากให้กับทุกคนนะคะ อยากจะให้ทุกคนที่อยู่บ้านเบื่อๆแล้วไม่ได้ออกกำลังกายเลย ได้ลองมาฝึกชี่กงด้วยกันดูค่ะ ใครที่ยังไม่เคยรู้จักชี่กงนะคะ วันนี้ก็อยากจะให้ลองเปิดใจแล้วมาฝึกพร้อมกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำตามพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มจากท่าเตรียมค่ะ ยืนแยกขาเสมอหัวไหล่ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน หลับตาลงเบาๆ ผ่อนคลายความคิดค่ะ หลังจากที่เรา warm up อะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข้าสู่ท่าชี่กงสี่ท่านี้กันเลยนะคะ กลับเข้าสู่ท่าเตรียมนะคะ แยกขาให้กว้างเสมอช่วงหัวไหล่ของเรานะคะ ย่อเข่าลงเล็กน้อย ปลายแขนทั้งสองข้างอยู่ข้างลำตัว ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน ผ่อนคลายจิตใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หงายฝ่ามือขึ้น จนถึงระดับคาง คว่ำฝ่ามือลงหายใจออก อีกครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หงายฝ่ามือขึ้น หายใจเข้า คว่ำฝ่ามือลง สูดถึงระดับเอวหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ช้าๆนะคะ หายใจเข้า สูดลึกเข้าไปเต็มปอด คว่ำฝ่ามือลง หายใจออก ดีค่ะ หายใจเข้า หายใจออก สูดเข้าไปให้เต็มปอดนะคะ แล้วผ่อนคลายลมหายใจเก่าออกให้หมดนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ท่านี้จะเป็นท่าที่ช่วยกระตุ้นให้ระบบเลือดลมไหลเวียนดีขึ้น ปรับสมดุลหยินหยินแล้วก็หยางในร่างกายให้มีความสมดุลขึ้นนะคะ อีกครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ต่อกันด้วยท่าที่สองเลยนะคะ หายใจเข้าหงายฝ่ามือขึ้น กางแขนออกไปทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นลดฝ่ามือลงหายใจออก อีกครั้งค่ะ หายใจเข้ายืดอกกางแขนออกไปด้านข้างลำตัว หายใจออกลดฝ่ามือลง หายใจเข้าสูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอดนะคะ ขยายทรวงอกจากนั้น ผ่อนคลายลมหายใจออกให้หมดค่ะ หายใจเข้า หายใจออก สูดลมหายใจเข้าช้าๆลึกๆนะคะ จากนั้นหายใจออกผ่อนลมหายใจเก่าออกนะคะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนนะคะ ผ่อนคลายจิตใจนะคะ มีสมาธิรู้ตัวทั่วพร้อมนะคะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกลดฝ่ามือลงช้าๆ หายใจเข้ายืดขยายทรวงออกไป ลดฝ่ามือลงย่อเข่าเล็กน้อย หายใจออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค่ะ ต่อกันที่ท่าที่สาม อินทรีกางแขนออกไปนะคะ เหนือศีรษะ หายใจเข้า ลดแขนลงหายใจออก อีกครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออก กางแขนขึ้นหายใจเข้า ลดแขนลงหายใจออก สูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอด ผ่อนคลายลมหายใจเก่าออก หายใจเข้าลึกสุด หายใจออกยาวสุด หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลาย หายใจเข้าสูดเอาพลังเข้ามา หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกลดฝ่ามือลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก พร้อมกันอีกครั้งค่ะ หายใจเข้า และลดฝ่ามือลงหายใจออก ต่อกันที่ท่าสุดท้ายนะคะ หายใจเข้ายกฝ่ามือขึ้น หายใจออก ผ่อนคลาย จากนั้นตวัดแขนมาด้านข้างช้อนเข้าหาลำตัวหายใจเข้า หายใจออก จากนั้นตวัดช้อนแขนพร้อมกับหายใจเข้า ลดฝ่ามือลงหายใจออก ดีค่ะ อีกครั้งค่ะ หายใจเข้า สูดลมหายใจเข้าให้เต็ม จากนั้นผ่อนคลายลมหายใจเก่าออก หายใจเข้า หายใจออก สูดเอาพลังจากธรรมชาติเข้ามาในร่างกาย จากนั้นผ่อนคลายพลังงานที่ไม่ดีออก สูดเอาพลังงานที่ดีเข้า ผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนลมหายใจออกยาวๆ สูดลมหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก พร้อมกันอีกครั้งค่ะ หายใจเข้า และหายใจออก เอาละค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นี่ก็คือชี่กงสี่ท่าที่ได้สาธิตไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ จากนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองเอาไปฝึกทบทวนกันนะคะ สามารถฝึกได้ทุกเช้า ก็ทำแต่ละท่าเนี่ยให้ทำซ้ำกันประมาณ ห้าถึงสิบ นาที สามารถฝึกได้วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนในยามวิกฤตแบบนี้นะคะ สุขภาพหาซื้อไม่ได้ ต้องหมั่นฝึกฝนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ